Record แล้วครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกับพวกเรานะครับเอ We Do We Don't Understand กับรายการ AI ใบหวย
ใบหวย
EP เท่าไหร่ครับเนี่ย
แหม EP 21แล้วครับอื้อหือ
โอ้เราเดินทางกันมาไกลอยู่ครับเนี่ย21แล้วเหรอครับเนี่ย
ครับ21แล้วครับ
มาไวมากไวอย่างโกหก
ไม่ครับผม
แน่นอนครับว่าผลลัพธ์ของเรา
ถูกกิน
ผมคิดว่ายังไงฮะ
<laughs> ถูกกิน
เฮ้ยเฉลยเร็วเกินไปนั่นแหละแต่ว่ามันคือความจริงฮะว่าพวกเรา ถูกกินอีกแล้วครับผม
ถูกกินอีกแล้ว
เล่นมา22งวด
อืม
ถูกกินหมดเลยนะฮะสถิติผมนะสถิติพวกเราตอนนี้ ก็แน่นอนครับว่า ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะครับผมดังนั้นเราก็จะ
ครับ
สู้ต่อไปครับผม
ไปกันต่อเลยครับ ครับ
แน่นอนครับว่ารอบนี้เราก็ยังคงใช้ เรียกว่าจำนวน AI มาพิจิตก็เหมือนเดิมเนาะมี ChatGPT ครับผมที่กำหนดเลขมามีของGemini ที่กำหนดเลขมาเหมือนกันมี Perplexity ครับผม
อือหือ
มี DeepSeek มี Kimi AI ครับผมเนี่ยตอนนี้เขาแบบมีโมแต่ละโมเดลเนี่ยก็มีสมองอัปเกรดขึ้นมาครับมีของ Copilot ครับผม
แหมเขามีอัปเกรดยังไงบ้างครับคุณบิน
แล้วก็มีของ Grok อะไรนะครับ
เขามีอัปเกรดกันยังไงบ้างครับ
โอ้ได้ครับผม ก็หลักเนี่ย ChatGPT เนี่ยตอนนี้ที่เราโมเดลมาอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะปัจจุบันเราก็ใช้เป็นโมเดล5.1 หรือ 5.1 อะไรอย่างงี้แต่อันนี้ผมไม่ล็อกอินไปก็เลยอาจจะไม่เห็น
อืม
ส่วน Gemini เนี่ยเราก็ใช้เป็นโมเดล 3 Pro Thinking นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ เราได้บัญชีใช้งานเป็น Pro มาชั่วคราวนะครับผมแต่หลังจากนี้อาจจะหมดสิทธิ์เร็วนี้นะครับ โอเค ต่อมาก็เป็นของ Perplexity ครับผม Perplexity เนี่ยเขาไม่ได้อัปเกรดโมเดลด้วยตัวเองครับผมเพราะว่าเขาจะ random โมเดลพวกเนี้ยมาให้เราอีกทีหนึ่งว่าเป็นโมเดลไหน แต่หลักคือเขาก็พยายามให้เอาโมเดลเขาเนี่ยให้เรามาใช้เนี่ยแหละ
อ๋อ อืม
ต่อมาครับ DeepSeek ตอนนี้เราน่าจะใช้เป็น DeepSeek R2 สักอย่างหนึ่งนะครับผมที่เขาเพิ่งอัปเดตมาตัวใหม่ล่าสุดเลย อัปเดตเงียบๆแต่ว่าคะแนนการวิเคราะห์เนี่ยเขาแซงทุกคนครับผม
อืม
Kimi AI ก็มีอัปเดตมาบ้างครับผมก็มีชนะของ Gemini 3 แล้วก็ ChatGPT 5 แล้วตัว Claude อยู่นิดนึงเนาะ
ครับ
ต่อมาครับผมเป็น Microsoft อันนี้ก็ใช้โมเดลของ OpenAI ครับไม่มีอะไร
อืม
อันนี้ก็เป็น Grok ของคุณ Elon Musk นะครับที่เขาพัฒนาขึ้นมา
อืม
Meta AI ครับผมของคุณ Mark Zuckerberg แล้วก็เป็นของ ZAI นะครับผมจำชื่อเจ้าของไม่ได้เหมือนกันขออภัยด้วยนะครับ
อืม
ทีนี้ เราก็ได้ภาพรวมมาครับ หน้าตาเหมือนเดิมที่ทุกคนอยากได้ ที่ทุกคนอยากใส่ ที่ทุกคนอยากลองแทง
ครับ
ChatGPT ครับผม 526794 Gemini 815037 Perplexity 856729 DeepSeek 416835 Kimi AI 384926 Copilot 704983 Grok 528174 Meta AI 725314 แล้วก็ ZAI 726419 ครับ
ครับ ส่วนเลข2ตัวนะครับ ChatGPT ให้ 42 ครับ Gemini ให้ 37 Perplexity ให้ 87 ครับ DeepSeek ให้ 29 ครับ Kimi AI ให้ 53 ครับ Copilot ให้ 83 ครับ Grok ให้ 58 Meta AI ให้ 68 ครับ ZAI ให้ 87 ครับ ก็ 87 58 3 นี่ออกเยอะเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ย 88 88 88
853 เนี่ย ก็มันมีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่า ก็ถ้าใครสนใจก็ ต้องลองเสี่ยงโชคดูนะครับ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องพวกเรา ใครถูกคอมเมนต์ ใครไม่ถูกคอมเมนต์ได้เหมือนกันครับผม เราจะยังสู้ต่อไปจนกว่าเราจะมีรางวัลขึ้นมาเรื่อยๆ และเราก็จะเพิ่มรางวัลขึ้นไปอีกจนกว่าเราจะได้ที่พอใจ แต่ว่า เศรษฐศาสตร์ที่บอกไว้ว่า มนุษย์ ไม่มีทางที่จะพอใจผม ดังนั้นเราก็จะลุยต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหาย จนกว่าเราจะตายไปข้างนึงนะ
ใครมี AI ตัวไหนหรืออยากให้เราเพิ่มเติมหรือปรับปรุงแก้ไขตรงไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ผมกับคุณวินพร้อมอ่านอยู่แล้วครับ อันไหนที่เราตอบช้าเราอ่านนะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ แล้วก็มีอะไรอยากให้เราเพิ่มบอกได้ ก็วันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันรอบหน้าครับสำหรับหวยรอบนี้ ขอให้ถูกขอให้รวยกันทุกคนนะครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ